สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒนะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาส่องหุ้น WHA แล้วก็อมตะกันนะครับ มาโดยรวมวิเคราะห์เซตกันก่อนนะครับ ก็เป็นขาลงเนาะนะครับ เกิดจากภาคเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งยังไม่ฟื้นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่รู้ใครไปขนหุ้นมาขายอะไรกันนักกันหนานะครับ ขายกันเยอะเหลือเกินนะฮะก็ ไม่เป็นไรนะ แต่ว่ามีประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราเห็นภาคของการผลิตนะที่มีเริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ก็คือตอนนี้คือแตะ 51 แล้วนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะก็คือคนแบบ มีการมีงานทำกันนะครับ แล้วก็ ตัวที่เป็นในภาคธุรกิจฟื้นนะครับ เดี๋ยวภาค ประชาชนนะครับ เริ่ม มีงานทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวการเงินนะครับ ก็จะขยับขยายขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ภาคการส่งออก นะครับที่ ประกาศตัวเลขออกมาล่าสุดนะครับ ก็ เติบโต 7% เติบโต 7% นะครับ อันนี้คือในประเทศนะครับ เริ่มฟื้นเดี๋ยวก็คงขยายกำลังการผลิตนะครับ เดี๋ยวก็คงซื้อ ที่ดินซื้ออะไรกันมานะครับ แล้วก็ ในส่วนของ สงครามการค้านะครับของจีนด้วยนะครับ แล้วก็ของอเมริกา มันก็เลยเกิดการย้ายฐานนะครับ ก็จะมาประเทศแถบเอเชียบ้านเรานี่แหละนะครับ แต่ก็จะมากันแบบกระจายกระจายนะครับ โอเค และจุดที่น่าสนใจนะครับก็คือ ไตรมาส 1นะครับ หลังจากไปเจรจาให้ คนมาลงทุนนะครับ ยอดอนุมัติ BOI ก็เริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ 2023 นะครับ เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ 2024 นะครับ ก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็ ปีนี้ก็น่าจะทำ new high กันได้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับก็คือมาจาก จีนนะครับไต้หวันฮ่องกง จีน สิงคโปร์ ออสเตรเลียนะครับ อเมริกาไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ทำอะไรเป็นหลักนะครับ ก็คือ หลักๆก็จะเป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันนี้คือที่ approve เนาะ อิเล็กทรอนิกส์ machine นะครับ high value ก็ยังมานะครับ ก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะแปลว่า ตอนนี้ก็คือเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเนาะอะไรที่แบบ low value ใช้ค่าแรงเยอะๆ อาจจะต้องมีการปิดตัวไปนะครับ แล้วก็ของใหม่ก็เป็นพวก อิเล็กทรอนิกส์พวกนี้เข้ามานะครับ <coughs> มาดูตัวแรกนะครับก็คือตัว อมตะนะครับ ก็จะเป็น หุ้นกลุ่มนิคมนะครับก็จะได้ประโยชน์จากเรื่องของการFDI เรื่องของการอนุมัติของ BOI เพราะว่า อนุมัติแล้วก็ต้องมาซื้อที่ซื้อทางแถว นิคมนี่แหละนะครับสะดวกประหยัด ประหยัดคือประหยัดเวลานะ <laughs> เรื่องของการปวดหัวนะครับ แต่ว่าไตรมาสหนึ่งนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของ ยอดขายนะครับที่อาจจะ ชะลอลงนิดหนึ่งนะครับชะลอลงนิดหนึ่งก็เลยทำให้ยอดทั้งปีเนี่ยก็อาจจะ โตแหละนะครับแต่ก็ไม่ได้โตอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ กำไรนะครับ นี่ก็ยังมองเพิ่มขึ้นนะครับ จะเป็น เรื่องของที่ดินนะครับก็ยังไปได้นะครับที่ ระยองนะฮะ ตึกตึกตึก เขาบอกว่า land sale นะครับก็คือที่ก็น่าจะโอนได้นะครับ revise up นะครับยอดขายเพิ่มขึ้น gross margin drop ลงนิดนึงนะครับ แต่ตัวกำไรนะก็ยัง คาดการณ์นะว่าเติบโตมากขึ้นนะครับ เนี่ยแหละยัง derate PE เนี่ย เป้านะครับ target price นะครับก็ พอโอนได้น้อยกว่าคาดนะครับก็เลย ต้องเรียกว่า ลดเป้าลงนะครับจาก27ลงมา25นะครับแล้วก็ ด้วยวิธีการ ปรับ PE นะครับจาก20นะครับลงมาเหลือ18นะก็คือแบบคุณโตช้าก็ PE ก็น่าจะ drop ลงไปนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ โอเค เนี่ยนะแต่ก็ยังมีการเติบโตแหละนะแต่อาจจะโต ช้ากว่าแผนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ WHA นะครับอันนี้ มีดีลกับจีนนะฮะ ค่อนข้าง หาลูกค้าเก่งเลยทีเดียวนะครับ ทั้งในส่วนของคลังสินค้านะครับแล้วก็ ที่ดิน แล้วก็ไปจับ เรียกว่า ลูกค้านะประเภทพวก Data Center Cloud นะครับ ก็น่าจะมาใช้ ซื้อที่ดินจากของเรานะครับแล้วก็ นี่มีไปคุยกับลูกค้ารายใหญ่นะครับเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะ โอเค ได้ประโยชน์จากสงครามการค้าด้วยนะครับ ก็ต้องเรียกว่า พออเมริกากับจีนทะเลาะกันนะครับ ก็ต้องย้ายฐานกันย้ายฐานมานี่แหละนะครับ มาไทยมาเวียดนามมาอินโดนะครับ ก็ WHA ก็ถือว่าเก่งนะครับที่จับตลาดได้ กำไรมองยังไงนะครับ ก็จาก 4,400 นะครับ มา 4,800 นะครับ ก็โตขึ้น เล็กน้อยนะ โตขึ้นเล็กน้อย แต่ก็คือ จริงๆแบบถ้าเกิด รับรู้กำไรตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือขายที่ให้กองทุนเดี๋ยวแหมกำไรจะโตมากกว่านี้อีก แต่ว่า ผู้ถือหุ้นของ WHART ไม่ได้อนุมัตินะครับ ก็อาจจะ <laughs> ไม่เป็นไรนะก็แต่เขาก็มี แผนพร้อมนะครับที่จะลงทุนนะครับ โดยรวมแล้วนะครับ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่ ได้ประโยชน์นะจากสงครามการค้านะครับทำให้มีการย้ายฐานมา แล้วก็เราเป็นเจ้าของที่มีการจัดสรรก็จะ ได้ประโยชน์นะครับ แล้วก็ตัวเลขก็ เริ่ม support นะทั้ง เศรษฐกิจไทยนะครับที่เริ่มดีขึ้นนะครับ แล้วก็ เป็นตัวเลขของBOI นะครับที่มากขึ้นนะครับ โอเค ก็วันนี้ก็ประมาณนี้พบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ สวัสดีครับ